วัสดีครับนี่ครับมื้อนี้เราอยู่กับน้องๆมื้อนี้เปลี่ยนสถานที่แล้วครับมื้อนี้แดดแดดแย้งตานี่ครับมื้อนี้ได้อะไรนะ
นะครับ หมูครับ
อะไรเขาเรียกอะไรของหมู
หมูติดมัน
อ้อมคอหมูเออเรียกอ้อมคอหมูเขาได้มาบักใหญ่หนึ่งอ่ะทำอะไรกินวันนี้ ปลาม
ผัดพริกแกงครับ
ฮะ แกงเผ็ดแกงเผ็ด
เร็วเร็ว
<laughs> ยอดพี่แกงเลยแกงเผ็ดอ้อมคอหมูครับแกงเผ็ดบักเขือครับ เฮ้ยกะทิเราใส่ต้องใส่กะทิก่อนว่ะพลาดว่ะ ใช่ไหมโอ้ย โอ้พลาดครับพลาดพลาด นั่น โอ้บอกจาเลย เราต้องใส่กะทิให้มันแตกมันก่อนนะ
ใช่ครับ
โอ้โทษทีครับขออภัยด้วยครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผิดพลาดเลยทีนี้ชิบหายแล้ว ฮะ เรียนรู้กันไปครับผมพลาดครับผมพลาดเองนะครับขอโทษขออภัยด้วยครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจ่าลืมตัวว่ะ นะครับนี่ ไม่มีใครท้วงเลย ชัยภูมิ เอาน้ำมากาย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง ไม่มีใครท้วงจ่าเลย เอานี่ครับ ขอโทษขออภัยลงลืมกันไปนึกว่าแกงเผ็ดนึกว่าผัด
ผมรู้จัก ผมรู้จักทำ
ปกติเขาไม่ใส่น้ำมันด้วยซ้ำนะ
ใช่
อ่ะเอาไปยังครับเลี้ยงลูกกันไปครับอ่ะ
ว่าเขาจะใส่กะทิใช่ไหมผัด
เออใส่กะทิแล้วก็ใส่พริกแกง เอาว่าเป็นยังครับ
ผมรู้จักผัดพริกแกงเลยแกงมะเขืออะไร
เนี่ยแกงมะเขือเนี่ยเหรอเนี่ย ฮะ เดี๋ยวทั้งสี่ป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะใส่น้ำลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หมูก่อน เอาหมูมา หมูลง นี่ครับสูตรแบบ มั่วๆกันนะครับคือเก่าครับ ถ้าไม่มั่วไม่ใช่เราใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> อ่า นี่ครับผัดหมูแล้วครับบานเลย อ่านี่ครับมันมีแต่มันนะครับเป็นเนื้อเนื้อติดมันครับอ้อมคอครับเป็นอย่างคือใส่ อ้อมคอครับหนึ่งมันถูกครับสองกินได้หลายคน ถ้าเอาเนื้อแบบจะ ดีๆกับคงสิเลยบ่บ่หลายบันไดครับ ใช่ไหมโบราณหิวยังเนี่ย
ใช่ครับ เนื้อ
ปากษาก็ไปไหนครับปากษา
นี่ครับ
เป็นไง
ครับ
กินข้าวอร่อยมันมาอยู่เนี่ย
อร่อยครับ
หืม
อร่อยครับ
เมื่อเช้าไม่เห็นหน้าอะไรไปไหนมาเนี่ย
ไปเอาข้าวครับ
อ๋อ วันนี้มีข้าวหลวงเลยนะครับ อ่าขออนุญาต ล้วนเนื้อให้มันเอ่อล้วนล้วนเนื้อหมูให้มันสุกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวนี่ครับผมหมูเริ่มสุกจักหน่อยละเติมน้ำใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
อ่าน้ำกับหางกะทิอ่ะ
ใช่
อ่าอ่า หางกะทิเราทำแบบนี้เลยครับ เอากายใส่น้ำกาย อ่า
ขอน้ำเยอะๆครับจ่า
ฮะ
น้ำเยอะๆครับ
ทำไม
เอาไว้ราดข้าวครับ
นี่ นี่ครับเสียดายกะทิ
มักหลายครับแกงกะทิ
อ่ะพอ พอก่อน นี่ครับเฮ็ดเมื่อกี้ก็หลงสูตรไปจักหน่อยนะครับขอโทษขออภัย อย่างนี้ไหมเขาทำอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เอาน้ำตาลปี๊บเรา
มาปี๊บอยู่ในตู้
ชัยภูมิวิ่ง <laughs> ในตู้เย็น อ่ะไอ้ยังลงมานี่รสดี รสดี ล้างยังล้างด้วยนะ ล้างความเด้อ นี่ครับใส่รสดี รสดีแรกๆสิแกงเขียวหวานนะครับถามน้องว่า เขียวหวานหรือเอียงก่อน อันนี้อันไหนอร่อยกว่ากัน อ่ะ ตามปี๊บ ใส่อะไรอีก กะปิ กะปิเราอยู่ไหน ในตู้เย็นไหม กะปิยังน้อยลืมใส่กะปิ นี่ครับเด็กน้อยสิกินหวานนะครับ
หวานเผ็ดครับ
กินหวานเผ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
จะเอาครับ
อ่ามา กะปิเรามีไหมอยู่ในตู้เย็นอ่ะ
มีแต่เขาหาย
นี่เลย อ่ะ อีกอย่างอีกอันนี้น้ำปลา
ว่า
น้ำปลาเอาแค่นี้แล้วกัน น้ำปลาผงชูรส
ป้าใครในเครื่อง
อ่าผงชูรส อ่า ผงชูรส ใส่สองเลยนะครับ อ่า เออกะปิมาแล้วนี่ เติมกะปิเยอะน้อยครับ
มีหอม
ปกติบางคนเขาสิผัด ผัดใส่ตั้งแต่ตอน เขาจะผัดใส่ตั้งแต่ตอนกับพริกแกงนะแต่เราลืม
คนเรามีหลงมีลืมกันได้ครับ
เออใช่ไหม ใช่ไหมเกาหลี <laughs> อ่ะนี่ครับ อันนี้ไม่เค็มนะครับเนี่ย อืมเค็มอยู่ <laughs> หัวเราะหัวเราะ อ่ะนี่ครับเอามะเขือใส่เลยไหม เดี๋ยวเลย
ใส่มะเขือนี้ก่อนนะ
เออใส่มะเขือนี่ก่อนเออมา
จะให้มันเปื่อย
มั่วกันไปครับ เฮ้ยน้ำน้อยป่ะเนี่ย เติมน้ำครับนี่ครับ คนลามบอกว่าขอน้ำเยอะๆหน่อยครับจ่า อ่าเติมน้ำอยู่กันบ่หลายคนนะครับคนท็อปยังไม่ ยังทำภารกิจอยู่ครับ วันนี้เป็นหน้าที่เราแจ้งเกิดใช่ไหม ใช่ไหมน้องใหม่
ครับ
นะ คนละสองจานเลยนะ ใครไม่มาเราไม่เรียกครับวันนี้ใช่ไหม
ได้ครับ
ของอร่อยเราจะไม่เรียกใคร
ของอร่อยเราต้องอุบไว้ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเอาไว้สักนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันเดือดแล้วผมจะมาซิมแล้วก็เติมมะเขือพวงแล้วก็โหระพาลงไปครับโอเคครับ